ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนสี่สิ่งนี้ก่อนค่ะ เปลี่ยนข้อแรกเลยก็คือ เปลี่ยนความคิดค่ะ ถ้าวันนี้เรายังเป็นคนที่คิดลบ คิดถึงแต่ความเป็นไปไม่ได้ คิดถึงสิ่งที่เราไม่ต้องการ คุณไม่มีทางประสบความสำเร็จค่ะ อยากเปลี่ยนชีวิตให้เปลี่ยนที่วิธีคิดก่อนค่ะ ข้อที่สองเปลี่ยนอารมณ์ค่ะ ถ้าคุณตื่นขึ้นมาแล้วมีอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์เศร้าอารมณ์เสียใจ คุณก็จะไม่มีพลังที่จะทำให้ตัวเองมีกำลังใจเป็นพลังบวกไปถึงเป้าหมาย เปลี่ยนอารมณ์ได้ก็เปลี่ยนผลลัพธ์ในชีวิตได้ เปลี่ยนอารมณ์ได้ก็เปลี่ยนอนาคตได้ค่ะ และเปลี่ยนข้อที่สามนั่นก็คือเปลี่ยนนิสัยตัวเอง คุณเชื่อไหมคะ คนที่เขาไม่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่ง เขาไม่สวย เขาไม่รวยค่ะ แต่สิ่งหนึ่งเลยก็คือ เขาไม่สามารถเปลี่ยนนิสัยของตัวเองได้ เขาไม่สามารถสร้างนิสัยสร้างวินัยให้กับตัวเอง เขาก็เลยเป็นคนที่ทำอะไรล้มเลิกทำอะไรล้มเหลวค่ะ คุณรู้ไหมคะ ถ้าอยากเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนนิสัยและสร้างนิสัยให้กับตัวเอง นิสัยของคนสำเร็จวันละหนึ่งนิสัยชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนผลลัพธ์ได้ค่ะ และเปลี่ยนอันสุดท้ายเลยก็คือ เปลี่ยนสังคมสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ค่ะ ถ้าวันนี้คุณอยู่กับคนที่กินเหล้าวันหนึ่งคุณก็จะกินเหล้าค่ะ ถ้าวันนี้คุณอยู่กับคนที่เล่นการพนัน คุณก็จะบอกกับตัวเองว่าเออลองเล่นดูก็ได้ แต่ถ้าวันนี้ค่ะ คุณอยู่กับคนที่มีเป้าหมาย อยากประสบความสำเร็จ เป็นคนที่มีความสุข เป็นคนที่คิดบวก เป็นคนที่มีพลังความรักมีแต่สิ่งดีๆให้กัน ชีวิตคุณก็จะเป็นแบบนั้น เพื่อนที่คุณคบนั่นก็คืออนาคตของคุณ เปลี่ยนสี่สิ่งนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครในวันนี้ คุณก็พลิกชีวิตได้ค่ะ